มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมนะครับมื้อนี้วันที่ 8 มกราคมนะครับ ก็เป็นช่วงสบายๆนะครับหมายความว่าอากาศดี อากาศเย็นแต่ว่าอันนึงก็ต้องเตือนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดหลายๆหม่องก็ดีเพิ่นก็ออกมาเตือนเรื่องฝุ่นขนาดจิ๋ว PM 2.5 ครับมีปัญหาอยู่ในเกือบทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ระวังเด้อครับเด้อ ในช่วงท้ายมื้อนี้หมอแพทย์กลับมาจาก ญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาประจำการแต่ว่ามื้อนี้ฝาก ความรู้ เรื่องอาหารอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นครับ เป็นถั่วหมักที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านัตโตะมันดีจังไดครับบ้านเฮาเทียดกินได้เองบ่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกับหมอแพทย์ ช่วงที่2พี่น้องครับ มื้อนี้ม่นตุ้มโฮมครับม่นที่อุดมพงษ์นี่แหละ ไปเบิ่งตัวอย่างการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เปลี่ยนจาก สวนลำไยมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างอยู่จังหวัดราชบุรีครับพี่น้องครับนะ ช่วงแรก ก็ อยากให้เบิ่งบรรยากาศ บุญบรรยากาศต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าแล้งหน้าหนาวช่วงนี้นะครับ อ่ะเริ่มด้วยงานอยู่สกลนครที่เฮา ส่วนพี่น้องไปเที่ยวเมื่อวันก่อนนี่ครับ งานของพระธาตุเชิงชุมนะครับ อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนค่ำเมื่อวานนี่ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับท่านผู้ว่าชูศักดิ์รู้ยิ่งนะครับ พร้อมคณะประชาชน18อำเภอของสกลนคร แล้วก็มีนักท่องเที่ยวคนไทยคนลาว หลากหลายเลยครับมาร่วมเปิดงานพิธีแห่ต้นผ้าป่า รอบองค์พระธาตุเชิงชุมและก็ปิดท่องก้อนเขาใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโมงค์ขององค์พระธาตุเชิงชุมครับ เพิ่นนำออกมาให้ประชาชนได้ ปิดทองเป็นครั้งแรกนะครับ ปีนี้องค์พระธาตุกำลังอยู่ในช่วงบูรณะซ่อมแซมนะครับ ก็เลยยังบ่แล้วเสร็จก็เอาผ้ามาปิดบังตาไว้อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าด้วยเพราะแรงศรัทธาแล้วก็เป็นงานประจำปีของพี่น้องคนสกลเพิ่นก็เลยจัด อย่างยิ่งใหญ่คือเก่าล่ะครับ ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการรำครับหรือว่าการฟ้อน บูชาองค์พระธาตุเชิงชุมมีคนมาร่วมฟ้อนนี่ประมาณ 5,000 คนครับ พร้อมใจกันสวมใส่ชุดผู้ไทยสกลนครซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชนพื้นเมืองภาคอีสานสวยงามตระการตาครับ
สุขสมพิรมกายใจ สุขสมพิรมกายใจ จะพาท่านไปไหว้พระธาตุเชิงชุม แหล่งโฮมหน่อเนื้อนาบุญศูนย์รวมคำจุนนุนชูพุทธศาสตร์มีรอยพระบาทพระสัมมาโพธิญาณหรือว่าจะท่องเที่ยวไปชมมรดกยิ่งใหญ่ธาตุนารายณ์เจ
งานนี่ก็จะมีการแสดงต่างๆครับ
โบราณครั้งก่อนนั้นเองที่นี้เคยเป็นเมืองของ
งานที่มีไปถึง 13 มกราคมนะครับ ในจำนวน
ร่องรอยแต่เก่าเล่าตำนานมาร่องรอยแต่เก่าเล่า
5,000 นางล่ำนี่มี นางล่ำระดับอดีตนางสาวไทยเพิ่นก็ไปนะครับแล้วก็เป็นนางงามมิสแกรนด์ก็ไปร่วมฟ้อนล่ำน้ำนะครับ ก็เป็นงานใหญ่ของสกลเพิ่นครับ จากงาน บุญแบบนี้นะครับเข้าไปต่อกัน เรื่องอาชีพ ซึ่งมากับช่วงหน้าแล้งครับ บ่แม่นว่าหน้าแล้งเลยมันจะมีแต่ความทุกข์ยากมีแล่นแค้นบ่เสมอไปนะครับบางอาชีพก็มาน้ำฝนมาน้ำน้ำท่วมก็มีมาน้ำน้ำก็มี บางอาชีพน้ำแล้ง ยามมันหนาวๆจังซี่แหละครับมันได้เกิดอาชีพขึ้นนะครับไปเบิ่งพี่น้องอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วอยู่จังหวัดสกลนครนะครับเพิ่นมีป่าท่ามอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน อยู่ยโสธรครับคำเขื่อนแก้วอยู่ยโสธรครับพี่น้อง ป่าท่ามมันที่เป็นภาษาภาคกลางกับพื้นที่ชุ่มน้ำนี่แหละครับอยู่ริมแม่น้ำครับนะฮะ แต่ว่าเป็นหน้าเกลือธรรมชาติขาวๆอยู่นั่นคือซาเกลือนะครับพี่น้องครับ เป็นเกลือสินเท่าแท่บ้านกาผ้าการเฮ็ดเกลือขาย เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ในช่วงแรงๆแบบนี้ครับมือละ500ถึง600 บาทนะครับย่ามเช้าของทุกมือครับที่บ้านหนองเท่า อยู่ตำบลหน้าแก่อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนี่เพิ่นเอาจอบเอาบักจกนี่แหละครับ มาขูดเอานาดิน บริเวณพื้นมองนี้ครับเป็นพื้นที่สาธารณะป่าท่ามใกล้กับหมู่บ้านครับ ส่วนใหญ่นี่เป็นดินเข้ม ปลูกพืชหยังก็บ่ได้ครับปลูกพืชบ่ขึ้นเพราะว่าเป็นเข้มมันเข้ม หน้าถ้ำไอ้ป่าถ้ำผืนนี้นี่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเนื้อที่ประมาณ50ไร่นะครับแถวบ้านก็มาใส่ประโยชน์น้ำกันนะครับปกติย่ามน้ำหลาก มองดีครับพี่น้องถ้ามาย่ามน้ำหลากนี่เหลียวบ่เห็นพื้นดินครับมันที่เป็นน้ำขาวไปเบิดถึงน้ำท่วมสูง แต่ว่าย่ามหน้าแล้งน้ำก็ลดลงมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นนิเวศของริมแม่น้ำแบบนี้นะครับน้ำแห้งเบิด ปลูกพืชหยังก็บ่ได้ครับผิวดินก็มีซาเกลือขึ้นมา ก็เลยเป็นโอกาสให้พี่น้องนะครับเป็น สำหรับเอามาสร้างรายได้ แท่บ้านหนองเท่ากาพลิกโอกาสนี่ครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับเอามาต้มเกลือขายตอนเจ้าชอบไปขูดนาดินเพื่อเอิ้นว่าดินกีท่านะครับเอามาใส่ห้างใหม่ภาษาอีสานเพิ่นว่าห้องหรือห้างนี่แหละครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับหมักดินเข้มส่วนผสมแบบนี้นะครับ1 2 3 สูตรเพิ่น1 2 3คือแกบ1ส่วน น้ำ2ส่วนดิน3ส่วน มักทิมไว้ประมาณ1คืนครับแล้วก็กรองเอาน้ำสะอาด ซึ่งมันกับมีรสเข้มออกมาต้ม ไปฟังเพิ่นเว้าถึงวิธีการต้มเกลือเพิ่นครับ
เฮาก็เอาไปต้มนั่นล่ะ จ้ะ
ใช้เวลาต้ม
ประมาณหม้อแรกนี่ประมาณ3 ชั่วโมง เพราะว่า เตามันเย็นบ้านหม้อสองนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงเฮาก็อันนี้ไปเรื่อยๆจ้ะมันก็เป็นเกลือแล้ว
มันก็เป็นเกลือแล้ว แต่ละหม้อได้หลายจักหม้อได้หลายปานใด
ได้ตวงเมืองหม้อหนึ่งมันก็สิได้ประมาณ6 โลนี่ล่ะคันมันเข้ม แต่ว่าอันก็เอาแน่บ่ได้เด้เมื่อใดขี้ท่าเฮาเขียวกันได้4 โลก็มี บ่เป็นตอนก็มีเมื่อใดขี้ท่าเฮาอันขึ้นซาหลายๆก็6 โล7 โลก็ได้ มันบ่แน่ วัดบ่แน่นอน ปริมาณบ่แน่นอน
แม่บัวกันเนี่ยเพิ่นบอกว่ายึดอาชีพนี่มาโดนแล้วครับ พ่อแม่ผ้าเฮ็ดตั้งแต่อายุ 12 ปี ปกติก็ต้มประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับสิได้เกลือสินเท่าส่งขาย ต้มได้กับมือหนึงกับบ่หน่อยกว่า 30 กิโลกรัมครับแต่ว่าบ่แน่บ่นอนนะครับเพิ่นบอกเมื่อกี้นะครับได้ฟังเสียงเพิ่นบอกว่าถ้าดินมันมีซาหลายก็ต้มได้หม้อหนึงก็6 กิโลแต่ว่าถ้าดินซาหน่อยก็ได้ประมาณ4 กิโลนะครับ มีลูกค้าติดต่อซื้อถึงบ้านก็มีครับส่วนหนึ่งก็ไปเล่ขายครับตามหมู่บ้านต่างๆครับเฮ็ดเองขายเอง กิโลกรัมละ20 บาทครับเป็นรายได้ที่ดีครับเพราะว่าบ่ได้ลงทุนค่าเกลือเนาะครับ แต่บ้านหนาแรกยังซี่ก็ดีแหละครับมันก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งเนาะ ซุมื้อนี้เกลือสินเท่าที่ต้มขายนี่มีลูกค้าสั่งจองทุกมื้อครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นเครื่องปรุงอาหารนี่แหละครับใส่ปลาล่าก็มีไปเฮ็ดเป็นปลาล่ามักปลาล่าก็มีนะครับเฮ็ดเป็นปลาสม เฮ็ดเป็นแหนมก็มี ได้รสชาติดี อาหารบ่เน่าเสียง่ายครับ เกลือสินเท่านี่สำหรับเด็กน้อยอีสานจังผมเนี่ย เฮาเป็นเด็กน้อยอยู่อีสานนี่เฮาจะบ่กินเกลือทะเลได้ครับ ผมได้ยินแต่น้อยๆว่าเลยว่าผู้ใด บ้านใดมีเกลือสินเท่านี่เฮาต้องกินเกลือสินเท่าการกินเกลือทะเลนี่หมายถึงว่ามันบ่ได้มันบ่แซ่บอ่ะมันบ่ได้เกรดคล้ายๆกับว่ามันหลายเกลือทะเลไปหาซื้อไสก็ได้แต่ว่าเกลือสินเท่าเนี่ยมันเป็นตามเกลือแหล่งต่างๆที่บ่คือกันเกลือบ้านโน่นบ้านนี่เกลือจังหวัดโน่นจังหวัดนี่ความแซ่บความนัวมันที่บ่คือกันนะครับอันนี้ก็เป็น ความพิเศษอย่างหนึ่งของเกลือสินเท่าในภาคอีสานนะครับ อันข่าวสามครับไปเบิ่งโอกาสอีกอย่างหนึ่งที่มาครับหน้าแล้งแบบนี้ หน้าแล้งอากาศหนาว เป็ดผู้ใดเลี้ยงเป็ดเนี่ยครับมันออกไข่หลายครับแล้วก็เป็นโอกาสเฮ็ดไร่ได้ดีครับไปเบิ่งพี่น้องผู้เลี้ยงเป็ดอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมงานตุ้มโฮมไปฟาร์มเลี้ยงเป็ดของคุณวิระปัญญาเลือกครับอยู่บ้านโนนตุนตำบลบ้านขามนะครับอำเภอน้ำพอง ขอนแก่นเฮานี่ครับ เลี้ยงเป็ดกากีแคมเบล ประมาณ200กว่าโตนะครับ เพิ่น เลี้ยงย่ามนี่โอ้เป็ดนี่พากันออกไข่หลายครับ ไปขายกับพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อที่โทรสั่งไว้ครับ แต่ละมือนี่ช่วงอากาศหนาวแบบนี้ครับเป็ดในฟาร์มนี่ออกไข่ ประมาณมือหนึ่ง5 แผงก็มี6 แผง7 แผง8 แผงก็มีครับ เอาไปขายมือหนึ่ง แผงละ120 บาทเนี่ยครับเป็นไข่ขนาดคละกันเนี่ยครับ ขนาดเขาเลี้ยงแค่200 ตัวเนี่ยครับ ตื่นเช้ามากก็เก็บไข่ไปขายมันก็ตอนน้อยๆผมเคยเลี้ยงเป็ดครับพี่น้องผมอยู่บ้านอยู่บ้านนอกอยู่ขอนแก่นเนี่ยผมก็เคยเลี้ยงเป็ดเป็น10 ตัว20 ตัวเลี้ยงไม่ได้ขายนะครับเอาไข่ มาต้มมาทอดกินไปโรงเรียนตอนเช้าๆครับ เพิ่นได้ไล่ได้มือหนึ่งกับประมาณ500 บาทนะครับแต่ว่ามือใดเป็ดไข่ออกมาดีๆก็ได้เป็นพันแหละครับ นี่แหละครับโอกาสมันมากครับหนาอากาศหนาวนี่อากาศสัตว์ปีกนี่ครับพี่น้องสัตว์ปีกมันบ่มักอากาศร้อนมันสิมักอากาศเย็นอากาศหนาวเพราะฉะนั้น โรคภัยมันกับบ่ใครมีแล้วก็ผลผลิตก็สูงนะครับ ไก่ไข่เป็ดไข่ก็คือกันครับนะ ก็นี่เป็นโอกาสพี่น้องเบิ่งเด้อครับ หน้าหนาวหน้าแล้งมันก็มีโอกาสมานะครับ เอาช่วงนี้นะครับ อีกอ่างหนึ่งครับไปเรื่องอาชีพหนึ่ง เรื่องพริกครับพริกครับพี่น้องพริกสดนะครับไปเบิ้งพริกสดอยู่ตำบลโคกกระชายอยู่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ เนี่ยครับเพิ่นปลูกพริกไว้ แต่ว่าปัญหาของพริกย่ามนี่ครับพริกออกดีก็จริงแต่ว่าราคาตกต่ำผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังในตุ้มโฮมก็อยากไปฝากไปถึงผู้รับผิดชอบนะครับที่มีหน้าที่ซอยเหลือเกษตรกรนะครับคุณพยุงหาวกระโทกนี่เพิ่นปลูกพริก ปลูก4 ไร่ครับ ได้ผลผลิตหลายแต่ว่าตอนนี้พริกนี่ปกติพริกสดช่วงที่แพงๆกิโลกรัมละ50แต่ว่าตอนนี้อยู่กิโลกรัมละ18 ถึง 20 บาทบ่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับบางช่วงตกไปกิโลกรัมละ10 บาทเพราะฉะนั้นเพิ่นกา เอาเลยเอามาตากขายครับพริกสดมันราคาตกหนาแรงแบบนี้ก็เป็นโอกาสเอามาตากขายนะครับพริกแห้งขายกิโลกรัมละ100ครับใส่พริกสด3 กิโลไปตากได้1 กิโลมันก็ดีกว่าเขาขายพริกสดถ้าแบบนั้นนะครับ ก็เป็นโอกาสเป็นคำแนะนำให้พี่น้องนะครับ เขาติดอย่างหนึ่งเขากาไป เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ เดี๋ยว ช่วงหน้าม่นตุ่มโฮมสิภาพไปเบิ่งตัวอย่างความสำเร็จของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องอย่าพลาดด้วยครับช่วงนี้เฮาปิดเบรกไป ด้วยคลิปของพญาฮิโน่ครับ
โอ้ย ความทรงจำขึ้นมาเบิ่งข่อยคืองามแต่ว่าพญาฮิโร่เบิ่งดู10 ปีที่แล้วเบิ่งดูเมื่อ10 ปีที่แล้วเบิ่งดูสงสัยเป็นสาวอยู่ได้นี่จะเบิ่งดูข่อยงามบ่ ข่อยงามบ่เบิ่งดูนี่
เอองามอยู่
อย่างก็มารักงามแต่ว่า อันนี้ทายหมู่บ้านนี่ได้เนี่ย ก็เป็นหนาย่นย่นเหี่ยวๆจังสิวะพอยี่โหน่จะว่าข่อยเฒ่าบ่เบิ่งดู แล้วข่อยเฒ่าบ่นี่
เออ เฒ่าอยู่ห่วย
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตุ้มโฮมนะครับ ช่วงเกษตรตุ้มโฮมเป็นเกษตรที่เรียกว่าเกษตรทำเงินก็ได้ครับเกษตรเงินแสนเกษตรเงินล้าน เกษตรแห่งความสำเร็จเขาพยายามหาตัวอย่างดีๆ มามือนี้ม่นตุ้มโฮมไปราชบุรีครับ ไปเบิงเกษตรกรผู้หนึ่งอยู่หันครับเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดแบบใดจังประสบความสำเร็จติดตามกับม่นตุ้มโฮมครับ
แม่นแล้วครับ คุณกิติครับมื้อนี้ผมมาจังหวัดราชบุรีครับมาพ้อสวนผสมผสานหม่องหนึ่งอยู่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีโอ้งามอีหลีครับ แปลงนี้เป็นแปลงดั้งเดิมที่เพิ่นเคยปลูกลำไยแต่ว่าตอนนี้กลายมาเป็นสวนผสมผสาน ตอนนี้เจ้าของสวนครับชื่อคุณสันติแผนงามกำลังแต่งกิ่งผักหวานอ้ายครับ สวัสดีครับ ฟังภาษาอีสานออกอยู่บ่ครับ
ก็ฟังรู้เรื่องอยู่ครับ
ฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้ขออนุญาตใช้เป็นภาษาอีสานเนาะ กับสำเนียงของราชบุรี
ครับผม
ในส่วนนี้มีอีหยังปลูกอีหยังไว้แน่ครับ
ก็ส่วนนี้ก็มี ผักหวาน มีกล้วย แต่หลักๆเลยคือลำไยครับพืชหลักคือลำไยครับ
พืชที่สร้างรายได้หลักๆ คือ
คือลำไยครับ
ลำไย ปลูกมาจากปีแล้วครับ
ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ก็ประมาณ40กว่าปีแล้วครับ
เป็นหยังคือเปลี่ยนมาปลูกผักหวานปลูกกล้วยอย่างอื่นผสมผสานในสวนลำไยนี่ครับ
ก็ด้วย ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ เราก็ต้องหาพืช ที่ สามารถสร้างรายได้ทุกอาทิตย์หรือทุกวันทุกเดือนอะไรเงี้ยช่วยเข้ามาช่วยเสริมรายได้ให้กับครอบครัว ผักหวานเนี่ยเราต้องเก็บทุกอาทิตย์ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะ ออกยอดแล้วก็แก่เลยก็จะไม่แตกใช้เวลานานกว่าจะแตก แต่ถ้าเราเก็บทุกอาทิตย์ ยอดผักหวานก็จะแตกทุกอาทิตย์ครับ แตกตลอดมันจะแตกมาใหม่เรื่อยๆครับ
สวนนี้นอกจากผักหวานครับ กล้วยหอมทองโอ้งามบ่หยอกหน่วยใหญ่ คล้ายๆกับที่ขายอยู่ในห้างสินค้าทั่วไปเนี่ยแหละครับถือว่าได้ผลอีหลีเคล็ดลับเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่สันติพาลุยสวนกล้วยหอมอีกเทื่อนึงครับ เป็นหยังคือมาปลูกกล้วยหอมอยู่ในสวนลำไยนี่แล้วการดูแลกล้วยหอมยากบ่ครับ
ผมจะปลูกลำไยพันธุ์ใหม่เราตัดลำไยพันธุ์อีดอออก เราก็จะปลูกลำไยพันธุ์พวงทองซึ่งตลาดค่อนข้างราคาดี ฉะนั้นแล้วการที่เราจะปลูกต้นลำไยใหม่เราก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงเหมือนกันก็จะโตเร็ว
อ๋อ
คือปลูกกล้วยเพื่อรอลำไยโตครับ
ครับ
เพื่อ จะได้สร้างรายได้ตลอดไม่เสียเวลาในการปลูกครับ
ครับนี่แหละครับ เว้ากันไปเว้ากันมาจักว่าผมสิตกไปสำเนียงของราชบุรีหรือว่าคนราชบุรีสิมาตกสำเนียงภาษาอีสานบ้านเฮาถึงแม้สิใช้คนละสำเนียงแต่ว่าก็ผมก็เชื่อว่าฟังกันฮู้เรื่องเข้าใจบ่ว่าสิเป็นคำอธิบายเรื่องกล้วยหอมแน่เรื่องลำไยแน่หรือว่าสิเป็นเรื่องผักหวานลำไยนี่สำคัญแท้ๆครับเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับคนอยู่ราชบุรีไผก็ว่าลำไยปลูกได้อยู่ภาคเหนือแต่ว่าราชบุรีโด่งดังมาอย่างน้อยก็ 20-30 ปีแล้วครับเพิ่นบอกว่ามันอยู่ใกล้กับตลาดมีความสดคือตัดออกจากสวนส่งตลาดศรีเมืองอยู่ราชบุรีเดี๋ยวพร้อมดกซ้ำใดงามซ้ำใดผมสิพาไปเบิ่งครับ อันนี้ถือว่า ได้ผลผลิตหรือยังครับ
ได้แล้วครับรอเก็บเกี่ยวเลยครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
กินได้แล้วไป
กินได้แล้วครับ
เอากินได้แล้ว
พร้อมเก็บเกี่ยวครับเด่นของลำไยคือความสดและตลาดเราอยู่ค่อนข้างจะใกล้กับ
ไปสวน
ใกล้สวน
จากสวนนี่ไปหาตลาดบ่ไก่
ครับไม่ไกลก็เลยสดคงความสดก็เลยเป็นที่ต้องการของแม่ค้าครับ
อยากบอกแท้เดว่าวิถีอีสานงามทางทีวีสีช่องสาม
มื้อนี้ตุ้มโฮมขอขอบคุณพี่สันติเป็นอย่างหลายๆครับ
ยามแลงๆเย็นเย็น
นี่แหละครับ บ่ว่าสิเป็นภาษาอีสานหรือสำเนียงราชบุรีจักผู้ใดสิแปดหากันก็บ่แน่ใจละ
วัฒนธรรมจารีตที่โดดเด่น สองวิธีเลยส่วนวิของที่เขาเป็นรายการอีสาน
แต่ว่าฟังแล้วได้เนื้อหาสาระหลายๆ ฝากไว้ในรายการตุ้มโฮมครับ
และชัดเจนในตุ้มโฮ
พี่น้องสังเกตป่ะครับที่ม่นตุ้มโฮม กับเจ้าของสวนนิมนตรีเพิ่นผ้าเบิงเนี่ย เขาสิเห็นการเกื้อกูลกันของธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าอ้าวตอนปลูกลำไยหน่อยๆมันต้องพืชพี่เลี้ยงก็เอากล้วยนี่แหละครับปลูกกล้วยเลี้ยงลำไยพอลำไยใหญ่ขึ้นมา กล้วยมันก็ยังคงอยู่ครับหรืออาจจะตัดกล้วยทิ้งไปก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง ลำไยโดยตัวมันเองครับมันเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับผักหวานครับพี่น้องผมเฮ็ดสวนอยู่นี่ ผักหวานนี่มันปลูกเดียวๆเนี่ยบ่งาม โตยากแล้วก็ถือโอกาสบ่รอดดีเพราะฉะนั้นตอนปลูกผักหวานใหม่ๆนี่เขาให้ไปปลูกอยู่กับต้นพวกต้นลำไยก็ได้ต้นอันบักขามแปรบักขามเทศนี่ก็ได้ครับมันหมัก เนี่ยครับเป็นธรรมชาติมันเกื้อกูลกันแบบนี้เฮากับต้องเรียนรู้จากธรรมชาติพี่น้องเบิ้งนะครับเอาไปเบิ้งเอาไปเฮ็ดนะครับเฮาปิดท้ายช่วงนี้ ด้วยกิจกรรมสนุกๆครับเป็นวิถีชีวิตของไทบ้านอยู่สุรินทร์ครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆอยู่หันครับอยู่อำเภอสนมนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์เพิ่นมีแข่งขันมวยทะเลครับ ผู้ใดบ่เคยเบิ่งมวยทะเลนี่แหละครับมวยทะเลนี่ครับ จัดชกกันง่ายๆแบบนี้แหละครับนั่นอยู่สระน้ำหนองน้ำของหมู่บ้าน กาเฮ็ดขึ้นมานะครับมีเสาไม้หลักไม้เป็นขอนไม้ใหญ่ๆว่างคือคล้ายๆคานสะพานนักมวยก็ลงสนามครับ <laughs> อยู่คนละฝั่งใส่น่วมสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็พยายามสไลด์ตัวเองเข้าไปหาคู่ต่อสู้ครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับ
ว่าแต่ว่าครูจะตกน้ำก่อนนะเนี่ย
แล้วก็พ่อเข้าไปเนี่ย อ้าวก็ไม่พัดกันแพ้พัดกันชนะครับบ่มีผู้ใดชนะหรือแพ้เสมอไปเดี๋ยวก็ นั่นนั่น นั่น
อ้าวโอ้ย
<laughs> คือ
มักง่ายโพดอันนี้บรรยากาศ
มวยแบบนี้เนี่ย เอาความมวลเป็นหลักครับบ่ได้เอาแม่ไม้มวยไทยอย่างหรอกครับเอาความมวลสนุกสนานกันนั่นนั่นนั่น
ยกสองครับ
บางคนสิตีเขาก็ตกไปก็มีครับบ่แม่นว่า
ยังอยู่
สิเขาตีแล้วตกอย่างเดียว
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาอ้าว
<laughs> ครับ
เงินเดิมพัน 2,000 บาทนะครับนี่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
<laughs> โอ้กะยามแรงๆแบบนี้นะครับมาตุ่มมาโฮมมากินข้าวแลงกันกับเบิ้งคลิปแบบนี้ก็ พอได้คลายความเครียดนะครับผู้ใดมีปัญหามีข้ามอย่างกระซางนะครับบ้านเฮาในต่างจังหวัดก็มีวิธีการสำหรับให้พี่น้องได้ มีทางออกในรูปแบบต่างๆบ่ว่าจะเป็นงานบุญงานเลื่อนเรื่องงานอย่างกีฬาแบบนี้ต่างๆนะครับเดี๋ยวเฮาพักกันอีกครู่นึงนะครับกลับมาหมอแพทย์สิมีอาหารแบบญี่ปุ่นคือถั่วหมักมาแนะนำพี่น้องครับมันดีจังใดเดี๋ยวกลับมาครับ
หมู่เฮาชาวอีสาน
กลับเข้าสู่ช่วง สุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะครับหมอแพทย์ล่าพักร้อนก็แมงกับพักหนาวแล้วครับไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ว่ากลับมาแล้วครับ มีแต่ว่ายังมีสาระดีๆจากญี่ปุ่นมาฝากอยู่มื้อนี้เป็นเรื่องของถั่วหมักเพราะว่าพี่น้องหลายคนก็ที่เคยกินแล้วครับถั่วหมักเป็นถั่วเหลืองหมัก ภาษาญี่ปุ่นเมื่อวัน นัตโตะนะครับนัตโตะเป็นแบบใดมันดีกับร่างกายดีกับประโยชน์ของสุขภาพอย่างไรไปฟังจากหมอแพทย์ครับ
อยู่ดีมีแฮงกับหมอแพรมื้อนี้นะคะมื้อนี้มาเฮ็ดบุญคิดพ้อทุกคนก็เลยอยากมาบอกให้ทุกคนฟังว่า มันมีอีกเหตุผลหนึ่งเป็นหยังคนญี่ปุ่นจังอายุยืนคิดพ้อก็เลยฟ้าวส่งคลิปมาก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันสดๆในรายการเด้อค่ะ มันมีอาหารชนิดหนึ่งเขาเอิ่นว่าถั่วหมัก หรือภาษาอังกฤษเขาเอิ่นนัตโตะเจ้าเคยได้ยินบ่อันที่มันเป็นถั่วสีน้ำตาลแล้วก็เป็นยางๆขึ้นมาเนี่ยเขาเอาถั่วไปหมักกับแบคทีเรียเนาะซึ่งมันเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่ปูแต่ปูแต่โบราณเลยนะคะซึ่งรสชาตินี่คือพยายามกัดแขวกินอยู่กะ บางเจ้าก็กินได้บางเจ้านี่ก็กินบ่ได้อีหลีมันอาจจะบ่ค่อยถูกปากไอ้หมอแพทย์ปานใดอะนะคะบ่แซ่บคือปลาแดกอะนะเว้าถึงนะคะ แต่หมอแพทย์สิบอกว่ามันมีประโยชน์แบบใดฮู้บ่มันอันที่หนึ่งมันมีวิตามิน K2 วิตามิน K ที่เฮาฮู้จักกันน่ะห้ามเลือดออกอย่างนั้นนะคะอันนั้นเขาเอิ้น K1 ที่เฮาฮู้จักกัน แต่วิตามิน K2 เนี่ยเป็นวิตามินที่ลดการอุดตันมันมี2ประโยชน์ก็คืออันแรกเนี่ยมันเพิ่มการแข็งแรงของกระดูก โดยการเอาแคลเซียมที่เข้าดูดซึมจากอาหารเข้าเลือดเนี่ยไปเกาะอยู่กระดูกเฮ็ดให้กระดูกแข็งแรง อันนี้คือ K2 นะบ่แม่น K1 นะ และอีกประโยชน์หนึ่งก็คือลดการอุดตันของเส้นเลือดที่เกิดจากแคลเซียม โดยการเอาแคลเซียมที่มันเกาะอยู่หลอดเลือด เจ้าเคยได้ยินบอกคนเส้นเลือดแข็ง แล้วมีแคลเซียมไปเกาะหลอดเลือด แล้วเขาไปตรวจแคลเซียมสกอร์ในคนที่สงสัยว่าเจ้าของเป็นโรคหัวใจ นั่นละนั่นละไอ้ K2 ที่จากนัตโตะเนี่ยแหละค่ะจากถั่วมักเนี่ยแหละค่ะถั่วเน่านี่แหละถั่วเน่านี่แหละมันเอาแคลเซียมที่มันอยู่หลอดเลือดหัวใจไปเกาะอยู่กระดูกแทนประมาณนี้คือนี่คือความลับของคนญี่ปุ่นที่ยืนนะหมอแพรวานะ อีกอันนึงนอกจากไอ้เรื่องนี้แล้ว มันมีเอนไซม์ที่ชื่อว่านัตโตะไคเนสพี่น้อง ตอนที่หมอแพทย์ไปญี่ปุ่นขออภัยลืมถ่ายรูปมาฝาก มันจะมีอาหารเสริมเรียกนัตโตะไคเนสเลยเด้ ซึ่งก็บ่ได้ถือมาบ่ได้ซื้อมาคือกันนะพี่น้องเด้อ ซึ่งนั่นแหละเอนไซม์ตัวนี้มันอยู่ในถั่วหมักนัตโตะนี่แหละค่ะ ซึ่งมันเอาไว้ทาละลายลิ่มเลือดที่มันอยู่ในหัวใจเอาบอกง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนดีพอขอ K2 กับนัตโตะไคเนสมาร่วมกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้คนญี่ปุ่นบ่เป็นโรคหัวใจบ่เสียชีวิตจากโรคหัวใจนั่นเองเนาะ และอีกประโยชน์หนึ่งนะจริงๆมันมีหลายข้อมากๆเลยเนาะ ก็คือมันเป็นจุลินทรีย์ดีๆให้ลำไส้เจ้าว่าการที่เฮากินจุลินทรีย์ดีๆ สมัยนี้เขายังขายเป็นอาหารเสริมพุ่นเนาะ มันเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงเฮ็ดให้ขับถ่ายดีเฮ็ดให้เกิด สารที่มันบำรุงเรื่องของลำไส้บำรุงเรื่องของ โรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็เรื่องอ้วนอย่างแบบนี้เลยนะคะ ในเรื่องของจุลินทรีย์ดีๆเนาะ เอาเป็นว่านัตโตะหรือถั่วหมักลองไปหากินเบิ่งจักเทื่อนึงค่ะพี่น้องกินได้หมอแพทย์บอกว่ามันมีประโยชน์แน่นอนค่ะคันผู้ใด มักนัตโตะหรือกินได้แบบใดมาคอมเมนต์บอกกันในรายการได้เด้อค่ะ ส่วนตัวหมอแพทย์เนี่ยพยายามอยู่คิดฮอดทุกคนมื้ออื่นพ้อกันสดๆค่ะ
ครับขอบคุณหมอแพทย์ครับหมอแพทย์มีคำแนะนำและสุขภาพผมก็มีก่อนพญาทางอีสานครับพอดีผมอยู่ในกลุ่มไล่กับหมู่ผมเลี้ยนสมัยเนอยๆมาทำกันตอนนี้ก็60กันหมดแล้วครับ มีคนหนึ่งหมู่ผมคนหนึ่งเขียนมาซื้อหัวเขาว่าใจยะเถ่าว่าท่านครับว่า พี่น้องเอ้ยนับแต่มือสิเถ่า กายหญ้าเฮ้ามันบ่เทียงครับ เฮ้าทอใดเอ้ยเถ่าทอใดก็บ่แล้วยังสิเถ่าอีกต่อไป ถึงรูปกายเฮ้าสิเถ่าจิตใจเฮ้าก็ให้นุ่มนั่นเด้อ คำโบราณเพิ่นว่าไว้ ไผใจเถ่าอยู่บ่ยืนครับ เฮ็ดชีวิตให้สดชื่นมวลซืนในหัวใจ ขั้นสิไปทางใดแต่งโตให้ทรงโกไหมไปไหนก็แต่งตัวให้ดีนั่นแหละครับ อย่าปล่อยโตให้ขี้ห้าย เป็นตาอายเขาสีซา สาวซ้ำน้อยพ่อนาให้เขาเอิ้นว่าป๋าขาป๋าขาพุ่นเด้อ <laughs> หมู่ผมส่งมากครับมีประโยชน์ครับรุ่นคนรุ่นใหญ่กับเบื้องไว้นะครับจิตใจต้องดีนะครับอ่ะ ข่าวฝากจากขอนแก่นครับที่มีงานสมโภชพุทธมณฑลอีสานนะครับวันที่9ถึง15มกราคมเพิ่นจัดงานเลยครับอยู่บริเวณพุทธมณฑลอีสานแหละครับอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นไปกาฬสินธุ์นะครับอยู่ตำบลศิลา มี มหรสพมีคาราวานขายสินค้ามีการแสดงจากศิลปินชื่อดังทุกคืนเลยครับฟรีนะครับ7 มื้อ 7 คืนมีหมอลำเสียงอีสานวงแม่นกน้อยอุไลพรลำซิ่งเสน่ห์อีสานสาวน้อยลำเพลินลำซิ่งแนนกนกอ่อนศิลปินอีสาน อื่นๆครับสิมาร่วมกันหลากหลายเลยครับก็ฝากไว้นะครับมืออื่นเป็นต้นไปครับอยู่พุทธมณฑลอีสานนะครับแล้วก็ มือวันเด็กกระจัดกันอยู่ไร้หมองแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวที่คอยติดตามอยู่พิพิธภัณฑ์เด็กอยู่กรุงเทพอยู่สวนจตุจักรที่ก็มีงานด้วยกันมือนี้มีคลิปจากผู้ชมทั้งบ้านนะครับนี่ เป็นงานวันเด็ก สั้นๆครับแล้วก็เป็นคลิปจากผู้ชมทั้งบ้านนะครับมือนี้มาจากระยองครับเป็นคลิปของคุณรัชดาพรใจตรงครับพี่น้องครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม ขอบคุณค่ะ
ครับผู้ชมตุ่มหัวหมอนี่มีเทคนิคมีลีลาแพร่วๆได้เสือตัวนี้ครับผู้ใดส่งมาออกรายการนะครับเมื่อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮมตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน